สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับก็ บรรยากาศนะครับ เอางัวเข้าคอกพี่น้อง ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ตกแลงมาเมื่อนี้ฝนตกมืดมือครับพี่น้องนะครับฮอดเกือบฮอดเที่ยงนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับ ถึงเวลาวัวเข้าคอกครับกินฟางครับมื่อนี้ก็ได้หญ้ามา2รถพี่น้องนะฮะ2รถ เข็นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ฟางให้วัวครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ สวัสดีนะครับคนที่เข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่คอกนะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้กำลังให้ฟางวัวครับ ให้ฟางวัวนะครับ ให้มือละก้อนครับงัว6ตัวนะครับพี่น้องนะครับตัวหนึ่งมันกินอิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วก็ไป เคี่ยวเอื้องเคี่ยวยังไปนะครับตัวท่านอิ่มกินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ วันละ1ก้อนนะครับวันละ1ก้อนก็กินดีครับพี่น้องนะครับเป็นฟาง น้าเจ้าของเนี่ยนะครับก็ได้ซื้อได้หานะครับ จ้างอัดก้อนละ10 บาทนะครับ แม่นี่ก็2 ปีแล้วนะตัวนี้นะครับ2 ปีนะครับตัวนี้ก็เพิ่งท้องจัมโบ้ได้3 เดือนเอ้ยไม่ใช่ท้องวีโก้2 ล้านครับได้3 เดือนแล้วมั้งครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ นี่ ประมาณ6 เดือนมั้งครับ 6-7 เดือนแล้วครับ แต่ว่ามันเป็น lumpy skin ตั้งแต่น้อยๆครับตัวนี้ เนี่ย หูแหว่งหู ขาดหมดนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของSK 308นะครับเป็นงัว F1 ตอนนี้ทองจัมโบ้ครับ ทองบอกจัมโบ้ ของโชคเนรมิตฟาร์มมั้งจำไม่ผิดนะครับ ทองจัมโบ้นะครับตัวนี้งามครับตัวน้องพี่น้องตัวนี้สวยมาก นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลูกพริกแดงครับ SK 581นะครับอายุ10ประมาณ15-16 เดือนแล้วครับ ตัวนี้เนาะนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ท้องแล้ว อยู่นี่มีงัวแม่อยู่4ตัวนะครับท้องทุกตัวท้องทุกตัวแล้ว ตัวนี้ผสมจริงนะครับ ผสมจริงไว้ ผสมจริงส่วนแม่สาว2ตัวนะครับ ผสมเทียมครับตัวหนึ่งวีโก้2 ล้าน ตัวหนึ่ง จัมโบ้ครับ อันนี้บรรยากาศอยู่คอกนะครับ ก็ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับผม คอก ประมาณนี้แหละครับพอดีพ่อผมเอา สังกะสีมาตีรอบเลยครับ กันฝนมาสั่นมานะครับหน้าฝนฝนมันสาดนะครับเพราะว่ามันเป็นที่โล่ง นะครับ นะ อยู่นี่ให้ฟางมื้อละก้อนครับฟางวันละก้อนนะครับ ก็กินจนเกลี้ยงนี่แหละครับยามมื้อเช้ามาก็เกลี้ยงเลยนะครับ จะให้แบบนี้ทุกวันนะครับจะบ่ให้ จนมันกินบ่หมดนะจะให้เป็น มื้อๆไปกินหมดนะครับกินหมดก็จั่งให้ใหม่นะครับ อาจจะบ่เอากองกันไว้วันเถาะนะครับ กินหมดก่อนค่อย ที่นี่ก็ตกมื้อละก้อนพอดีครับ พอดีพอดีเลย นะครับ วัว6ตัวนะครับ วัวทั้งหมด6ตัว ตัวนี้ก็ท้องผสมจริงไว้เพื่อนครับตัวนี้ ผสมจริงไว้เหมือนกันนะครับ นี่ ขอบคุณคนที่เข้ามาชมนะครับตอนนี้ถึงเวลาให้อาหารวัวครับให้ฟางครับตอนแรงนะครับเนาะนะครับ ให้ฟางวัวครับ นี่ ก็ให้แบบนี้ทุกมื้อครับพี่น้องนะครับ ให้ทุกวันนะครับตอนนี้ก็อยู่คอกนี่ถาวรแล้วครับเพราะว่า คอกหนึ่งอยู่นาก็ ไถนาหมดแล้วนะครับบ่มีหม่องปล่อยแล้วนะครับ ก็เลยต้องย้ายมาไว้คอกนี้นะครับเป็นคอกหน้าฝนนะครับมันจะมีคอกหน้าแล้งกับคอกหน้าฝนครับของผม คอกหน้าแล้งแต่อยู่นาครับคอกหน้าฝนก็สิอ้อยนี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็อีกเดือนกำหนดคลอดนะครับตัวนี้ กำหนดคลอดวันที่14กรกฎาคมครับ ท้องบักจัมโบ้ครับ ท้องจัมโบ้ไว้นะครับ ผสมจัมโบ้ไว้ ท้องใหญ่แล้วครับตัวนี้ครับท้องใหญ่แล้วนะครับเบื้องด้านข้าง ท้องโต นะครับ นี่ กินไปกินไป